สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูกิ๊กนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องโควิด -19 วันนี้เด็กๆจะเรียนรู้เรื่องอุปกรณ์ป้องกันโควิด -19 เป็นอย่างไร เราจะมาเคลื่อนไหวร่างกายกันก่อนนะคะเด็กๆ ถ้าเกิดคุณครูพูดว่า face shield ให้เด็กๆกระโดดไปข้างหน้าหนึ่งครั้ง ถ้าเกิดคุณครูพูดถึงแมสให้เด็กๆตบมือสองครั้ง ถ้าเกิดคุณครูพูดว่าเจลล้างมือ ให้เด็กๆส่ายเอวสามครั้ง นั้นเรามาลองทำพร้อมกันอีกทีนึงนะคะเด็กๆ face shield แมส เจลล้างมือ 1 2 3 เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ วันนี้คุณครูมีคำถามมาถามเด็กๆด้วยนะคะ อุปกรณ์ป้องกันโควิด -19 มีอะไรบ้าง
มีแมสค่ะ
ว้าว เก่งจังเลยค่ะเด็กๆ และอุปกรณ์ป้องกันโควิด -19 ทำอย่างไร
ทำจากแว่นตา
ว้าว เก่งจังเลยค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูกิ๊กก็มีรูปภาพเกี่ยวกับอุปกรณ์ป้องกันโควิด -19 มาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ ภาพที่ 1 เป็น face shield ที่ทำมาจากแว่นตา ภาพที่ 2 เป็น face shield ที่ทำมาจากฟองน้ำ ภาพที่ 3 เป็น face shield ที่ทำมาจากหมวกค่ะ คุณครูมีคำถามมาถามเด็กๆด้วยนะคะ เมื่อกี้เด็กๆเห็นรูปภาพไปแล้วคุณครูจะถามว่ามีรูปภาพอะไรบ้างคะ
face shield แว่นตา หมวกแล้วก็ฟองน้ำค่ะ
ว้า ว เก่งมากเลยค่ะ คำถามต่อไปนะคะ เด็กๆว่า face shield แว่นตากับ face shield หมวกแตกต่างกันอย่างไร
ทำจากแว่นตา face shield หมวกทำจาก
ว้าว เก่งจังเลยค่ะเด็กๆ face shield แว่นตา face shield ฟองน้ำแตกต่างกันอย่างไร
แว่นตาทำจากแว่นตา face shield ฟองน้ำทำจากฟองน้ำ
ว้าวเก่งจังเลยค่ะเด็กๆ รูปภาพต่อไปนะคะ face shield หมวก face shield ฟองน้ำแตกต่างกันอย่างไร
หมวกทำจากหมวกฟองน้ำทำจากฟองน้ำ
ว้า วเก่งจังเลยค่ะเด็กๆ คุณครูก็ได้นำรูปภาพนะคะ อุปกรณ์ป้องกันโรคโควิด -19 face shield ที่ทำมาจากวัสดุแบบต่างๆนะคะ มาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ อุปกรณ์ป้องกันโควิด -19 ทำจากวัสดุอะไรบ้าง
แว่นตาค่ะ
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆใช้วัสดุอะไร มาประดิษฐ์ออกแบบอุปกรณ์ป้องกันโรคโควิด-19 บ้างคะ
ใช้หมวกค่ะ
ว้าว เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาเล่นเกมกันก่อนนะคะ วันนี้คุณครูมีเกมมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เป็นเกมจับคู่กับตัวเลขเกี่ยวกับอุปกรณ์ป้องกันโรคโควิด-19 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเกมกันเลยว่าเกมอะไรนะคะ คุณครูได้มีรูปภาพนะคะ 1 2 และ 3 ให้เด็กๆเล่นเกมเอาตัวเลขไปใส่ใน face shield ที่คุณครูขึ้นภาพให้แล้วนะคะ face shield ที่ 1ดูสิคะว่ามีกี่รูปคะ มี 1 รูป ต้องใส่เลขอะไรคะ
1ค่ะ
ว้าว เก่งมากเลยค่ะ เรามาดูรูปที่ 2 นะคะ ช่วยคุณครูนับ face shield หน่อยค่ะ 1 2 เราต้องใส่เลขอะไรคะ
1 2 2ค่ะ
ว้าว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เราไปดูรูปที่ 3 นะคะ 1 2 3 เราต้องใส่เลขอะไรคะ
3ค่ะ
ว้าว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆ ได้เล่นเกมเสร็จไปแล้วนะคะ เมื่อเด็กๆเล่นเกมเสร็จแล้ว เด็กๆ อย่าลืมเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมีการออกแบบเฟสชิลด์ตามจินตนาการเลยค่ะ คุณครูมีใบออกแบบมาให้แล้วนะคะ แต่อันนี้คุณครูกิ๊กได้ออกแบบ face shield ของคุณครูกิ๊กแล้วนะคะ เป็นรูปแบบนี้เลย แต่เด็กๆให้เด็กๆวาดรูปนะคะ face shield ของเด็กๆตามจินตนาการลงในแบบบันทึกเลยนะคะ เด็กๆวาดรูปเสร็จแล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงาม แล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้คุณครูกิ๊กก็ขอให้เด็กๆเรียนรู้อย่างมีความสุขนะคะ เราพบกันใหม่ในวันถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย